ผลลัพธ์มันไวกว่าที่เราคิดมากเลยค่ะ รู้สึกคุ้มค่ามากๆที่มารักษาที่ BSL Clinic อักษรวดีพิทยาพงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อแป้งค่ะ ตอนนี้ประกอบอาชีพวิศวกรค่ะ ที่มารักษาที่ BSL Clinic ก็เพราะว่ามีปัญหาเรื่องสิวทั่วหน้าเลย ก็คือมีรอยสิวมีเป็นเหมือนผื่นเม็ดๆค่ะ ทั่วหน้าเลย แฟนเริ่มทักค่ะว่า สิวเนี่ยเป็นหนักขึ้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ลองหาที่รักษาดูเพื่อนเนี่ยแชร์เรื่องราวของตัวเองที่มาทำ รักษาสิวอะค่ะ ที่นี่แล้วก็ผลลัพธ์ออกมาดีมากๆ เราก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็ลองมาปรึกษาที่นี่ดูบ้างค่ะ คุณหมอบอกครั้งแรกๆนะคะว่าสิวเนี่ยอาจจะเกิดจากการประกอบอาชีพของเราด้วย ก็คืออาชีพวิศวกรเนี่ยจะต้องออกไปข้างนอก แล้วก็พบเจอแดดพบเจอฝุ่นทำให้เหงื่อออก แล้วก็ใส่แมสเนี่ยอับอยู่ตลอดเวลา เราก็คิดว่าที่นี่มันน่าจะรักษาไม่ยืดเยื้อค่ะ แล้วก็หายจริง เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราไปต่อที่นี่ หลังจากการรักษามาแล้วนะคะ ผลลัพธ์ก็คือรู้สึกพอใจมาก ผิวหน้าดีขึ้นมากๆ ตรงที่สิวเนี่ยไม่ค่อยเกิดขึ้นแล้ว หน้าเนี่ยดูไบรท์ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ แล้วก็รอยสิวรอยดำอะไรเงี้ยก็คือจางลง พอเห็นผลลัพธ์แฟนก็ชมค่ะ ก็ทักเลยว่าแบบหน้าดีขึ้นมากๆนะ รู้สึกคุ้มค่ามากๆที่เลือกมารักษาอย่างจริงจังค่ะ ก็คือผลลัพธ์มันไวกว่าที่เราคิดมากเลยค่ะ ประมาณ 2-3 เดือนนะก็รู้สึกว่ามันได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะ ก็อยากจะฝากคนที่มีปัญหาเรื่องสิวแบบที่แป้งเจอนะคะ ก็คือแต่ก่อนเนี่ยเป็นหนักมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้ก็คือผลลัพธ์ดีขึ้นมากๆ ลองเข้ามาปรึกษาที่ BSL Clinic กันดูก่อนค่ะ ปัญหาสิวจบที่ BSL Clinic ค่ะ